もしもーし。
เอาละครับยินดีต้อนรับกลับเข้าสู่ Ori and the Blind Forest part ที่ 6 กันนะครับ ซึ่ง part นี้เราต้อง แบกลูกแก้ว ลูกนี้ไปให้ถึง ตะเกียง ตอน part ที่แล้ว โอเค ไม่รีรอไปละ สวัสดีครับ แบกลูกแก้วแล้วโดด2ทีไม่ได้เอาละไง เอาแล้ว เอาละไง เอาละไง มาขอ โอเค ไปละบาย บาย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 แฮ่ บายบาย เฮ้ย อ๋อ ยังกด ตีได้อยู่ ตี part นี้จะพยายามไม่ให้ เสียชีวิต โอเค แป๊บ หนึ่ง สอง สาม โดด สวยอุ้ยเดี๋ยวใจเย็นเย็นว่าพูดโอ้ย หน้า มันหน้านัก โอ้ยจะโดนอีกเหรอ โอ้ยเดี๋ยว นี่หลายรอบแล้วนะหลายรอบแล้วนะ ทำไม่ต้องมีน้ำโหยนั่นแหละ เอ้า แค่นี้เหรอ <laughs> จะมันใกล้กันเนี่ย ว้าว หา ทำ อยู่แค่นี้เอง เท่มาก เอ้า ปิดไฟ เดี๋ยว เราเปิดได้ไหมอ่ะ ฉันเปิดไฟได้ไหม อ๋อเนี่ยเปิดไฟ เปิดทางให้สว่างอ๋อ แต่เริ่มแล้วนะเดี๋ยวก่อนเอ้ยโอ้ตั้งแต่เริ่มแล้วตั้งแต่ขาเข้าแล้ว ขาเข้าแล้วนะ ขาเข้าแล้ว อันนั้นก็ด้วย เคลียร์บัญชีกัน ติ้ว อย่าร้าย สวัสดีเจหนู เจหนู ไม่ทำอะไรจ้า แป๊บแป๊บแป๊บ ไม่โดนไม่โดน ไม่โดน ฮ่า ชึมอ่ะ ไปไหนต่อห้ามบอกไปข้างบน เอ้าไปข้างล่างไม่ใช่เหรอ เอ้า แล้วไปไงอ่ะเดี๋ยวกันเอ้าไปไงอ่ะเอ้า ช่วย เป็ดอุ้ยไปโดนสวย นี่มันมีของให้ฟาร์มกันเดี๋ยวเฮ้ยดูทางนี้ ทางนี้แน่เลยทางนี้แน่เลยทางนี้ชัวร์ๆ อย่า ไปไหนล่ะนี่ ขอกุญแจไหนครับ ได้มา2อันละยังไม่เจอตัวแผนที่เลย มาอีกรอบละ อ้าว อ้าว มานี่ สวยงาม มาเฮ้ยมันโผล่ต้องใช้มานี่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  ลงมาลงมาไอ้เพื่อนยาก เห็นฉันไหมลงมาหน่อย เอ้ยลงมาลงมาลงมา ไม่ถึง ลงมาหน่อยเพื่อนยาก ไอ้เพื่อนเกลอ ไอ้เพื่อนเกลอลงมาหน่อยลงมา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  เฮ้บ ตุ่มเรียบร้อย ขึ้นไปไงเนี่ย เอ้า เอ้า โอเคเซฟก่อนละกัน ค่อยๆลงไปมีอะไรไหม มีประตูตรงนี้บานหนึ่ง เปิดไม่ได้ แมงมุม1 EA ปิ้ว ปิ้ว สวยไปไกลๆก่อน ใช่ขอเลือดนะครับเฮ้ยสลามสีฟ้าสลามน้ำแข็ง เอ้ย สวับสลามน้ำแข็ง ตายแล้วตายแล้วตายแล้วตายหาตายหาเดี๋ยวโอเคโอเคพอเลิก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 
Hello there.
โอ้กบใจเย็นนะเพื่อน ก็ถึงแล้วค่อยๆลงไป ตรงพื้นไม่ได้มีหนามใช่ไหมโอเคเก็บได้ปะ เซฟเป็นทางก่อน เฮ้ย ทำน้ำแข็ง อันไหน มาเลยนะนาย เอาไหม เออ ไล่ยิงเป็นลูกเลยรู้ต้องใช้ขึ้นข้างบนอ่ะ เอ้ยนายช่วยเกิดมาใหม่รอบหน่อยขอช่วยระบุดหน่อย นายไม่เกิด ข้างล่างนี่มีของ ไม่มี กบโดดไม่ได้หรอก เอ้ยโดดไม่ลงโดดไม่ได้หรอก เหมือนว่านี่ไงกบโดดมาโดดมา โดดมา โดดมาโดดมาขอ นั่นแหละสวยงาม จากนั้นก็ ตุ่ม ตุ่ม ตูมเต็มหัวไปเลย ชมีชมีปึ๊บปึ๊บปึ๊บ มาแล้วก็ โอ้ย เอ้ย เอ้ยจะตายเรื่องนี่ลงได้ไหม ตัวนี้จะลงได้ ชวบ อันนี้เหมือนโดนอะไรไหม้เหรอน่าจะมีซัมติงแถวนี้ หรือว่าไอตัวนี้เหรอ เอาดิเอาไปก่อน ยังไม่ต้องใช้ หรือว่าได้ใช้แล้ว ไม่ ยังไม่ได้ใช้เอาไปก่อน เอ้ย เอาไปก่อน ดื้อนะเราน่ะ ปิ้ง นี่โดดขึ้นได้ไหมโดดไม่ได้ ข้างล่างมีอะไรไหมต้องมีแหละ สวับ แวมแวมแวบ แน่มีหนามหลอก เอ้ย เฮ้ย ตัวนี้มันมี something แน่นอน รู้สึกลางไม่ค่อยดีตัวนี้ คือเนี่ยไอ้รอยเนี่ย ไม่หักด้วย ช่วย ขอ energy หน่อยครับ3เลเวลแล้ว อัพ skill Brave 1 Let's go ไปต่อ ช่วย โอเคต้องขึ้นไป ข้างบนหยุดแกว่งได้แล้วหยุดแกว่ง หยุดแกว่ง เออ เรียบร้อย ข้างล่างตกไม่น่าตาย โอ้ไม่มีคนอยู่แถวนี้แน่เลย ประตูเอ๋ย จงเปิด
Hello.
อุ้ย อุ้ย ว้าว ฟอร์ลูน เป็นที่ที่กูมอนอยู่เหรอ สร้างไอหินพวกนี้ด้วยเหรอ ว้าวเก่งจัง โอ้ อ๋อ เพื่อนๆกูมอนโดนแจ้งหมดแล้วไม่ ต้องหาทางช่วย เอาเดี๋ยวยืนไม่ได้เหรอ เฮ้ย what is that อ่ะ อุ้ยหรือว่า เราใช้มัน เราใช้มันป้องกันเอ้ยเดินได้ด้วย ใช้ลูกแก้วนี้ป้องกัน ความร้อนจากพื้นแล้วก็ เดินแบบกับหัวกับหางเอาละ บังคับยากละเดี๋ยวก่อน เงียบ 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 ตรงนี้ดงดิดงดิดงดง นี้ ห้ามจำไม่ผิดเดี๋ยวก่อนขอฆ่าตัวนี้ก่อน เอ้ย พี่เราต้อง ปล่อยได้ไหมปล่อย ตัวไหนเนี่ย ปล่อยแล้วค่อยหยิบใหม่ save ไป save save ก่อน เอ้ยมันลื่นพื้นมันลื่น นี่อ๋อมันไม่ มันมึน control ด้วย เอ้ยไม่ทัน ลงทันนี่ทัน สวบไปละ เข้ามา โอ้โห เข้ามาสิ โอ้ยบังคับยากมาก 1 2 3เอ้ย เดี๋ยว โอเค ระวังเท้าหน่อยระวังเท้าโอเคตึ๊ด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  ถึงแล้วก็วางลง แจ๊บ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 อ่ะ save ก่อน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 เรียบร้อย เลยต่ออันนี้เก็บ ลูกบอลชายหาด แป๊บแป๊บโยนก่อน อันนี้มีเรื่องแน่ นี่แน่ ไม่โดน มาอีกลูก เอาเร็วเร็ว ไม่โดน อันนาตวน เรียบร้อย นี่ด้วย นี่ด้วย เอ้ย เรียบร้อย pick up ลูกแก้ว ตัวนี้ไม่ทัน โอเคมา ครั้งนี้แหละ ไม่พลาดพลาดสวบ สวบ แหวบปั๊บ ซึบเรียบร้อย อะไรมันจะเยอะแยะขนาดนี้เดี๋ยวก่อน ค่อยๆไปค่อยๆไป ค่อยๆไปค่อยๆไป ชวับ มับ เรียบร้อย <laughs> เอ้ข้างบนน่าจะมีเรื่องแน่นอน ดูว่าแล้วเราน่าจะต้อง ตีโอ้ยไม่โดน ขอ save ได้ไหม save ได้โอเค ตัวนี้แหละ อันนี้ยังไงดีอ่ะ นี่เราปล่อยลูกแก้วก่อน ถ้า drop ลงไป ต้องไปเอากุญแจข้างบนครับ ชวับ งับ งับ นับ เรามาอีกรอบหนึ่ง ติ๊กตอกติ๊กตอกติ๊กตองอย่ารีบ จะร้อน ที่นี่มันเมืองน้ำแข็ง เราต้องใจเย็นเข้าไว้ เราจะไปถึงที่หมายโดยสวัสดี ภาพ และเสียง เอาแล้วไง เอาแล้วไง เอาไงดีทีนี้ โอ้ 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 เอ้ยเนี่ยไง ต้องอย่างนี้ต้องอย่างนี้สิ โอ้แล้วเป็นยังไงอ่ะหรือว่าจะต้องทำอย่างนี้ ครับ เฮ้ยมัน โอ้ยกลับ ช้า อันนี้ โดดไปแล้วก็ขวา เออ เออ เอาแล้วไง ไปทางไปต่อนี่นะ ไม่เก็บกุญ ข้างล่างมีอะไร ข้างล่างมันมีอะไรมันเห็น เอ้าไม่มีนี่ ไปต่อเลยรออะไร แงบ <laughs> เซฟบนกำแพงได้อย่างนี้เลยเหรอ โอเค หนึ่งสองสาม หนึ่งสอง สาม เดี๋ยว ตัวลิง save ก่อน สดชื่นเดี๋ยวไหน save แล้วขอลอง เดินไปดูประเดี๋ยวหนึ่ง อ๋อเนี่ยแมป เปิดแผนที่ เปิดส่วนนี้ ว้าว เราเข้าตรงนี้มาตรงนี้ เอ้า เดี๋ยว เข้าจากทางไหนอะแล้วเข้าจากทางนี้ เอ้า เราก็ต้องมาทางนี้ เอ้า ให้ไปไหนกันแน่เนี่ยฮัลโหลลองไปทางขวามือดูก่อน น่าจะมี something happen
Hello there.
มีกุญแจ4ดอกนี่ไง ต้องใช้เลย นี่ ครับขอเซฟก่อน มา เราต้องไปหากุญแจ4ดอกเพื่อมาเปิดประตูตัวนั้น เก็บของแป๊บนึง เก็บเร็วหน่อย โดดเข้าไป เฮ้ย เอ้ย What is that? What is that? นั่นกุญแจเจอกุญแจ โอเคโอเค save ไม่ได้ นี่เนี่ย ต้องมับ ค่อยๆเดิน ไม่ทัน เอ้ย 1 2 3เรียบร้อยเรียบร้อยเรียบร้อย เซฟตรงนี้ได้ไหม ไม่ได้ ได้สิ ไปหนึ่งมันยัง ไม่ได้ โอเคโอเค เฮ้ย เอ้าเลยป้ายเลยป้ายเดี๋ยว ต้องซ้ายโดดต้องโดดขวา โดดเดี๋ยว โดดขวาไปซ้ายไม่ทัน เอ้ยเรียบร้อย ยอดเยี่ยมกระเทียมดองกระเทียมเจียวก็ เอ้ยไม่อยากต่อไป โอ้ รอไปก่อน รอเองไปก่อนนะ เดี๋ยวข้าจะโดดตรงนี้ เออ ไม่หล่นละ เก็บอันนี้มากดตรงนี้ แล้วก็โดดลง งับ เอ้ยเรียบร้อย ชึบ เรียบกันเรียบกัน เอ้ย not safe zone ฝั่งนู้นฝั่งนี้ safe zone เชื่อผม ฝั่งนี้ก็ไม่ safe zone เอาแล้วไงต้องรอเลเซอร์ไปฝั่งนู้น ค่อยโดดลง ไปขวา โอเค ต้องไงต่อ อ๋อต้องไปถึง โดดตามเลเซอร์ไป สเวฟ โอเคถึงแล้วถึงแล้วถึงแล้ว save แล้ว save แล้ว save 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 ไปกันกันกัน รอมัน save แล้ว โอเคเรียบร้อย อ้าว กุญแจดอกที่สอง กาดา เฮ้ย ลืมหยิบลูกแก้ว แมป ลูกแก้วมา จากนั้นโดด นี้ไม่น่ามีมันนี้ไม่น่ามีอะไรน่าจะหลอก เราไปฝั่งนี้ดีกว่า เอ้า เดี๋ยว มันใช่ เอาเรื่องไง น่าจะโดนหลอก น่าจะมีมากกว่านี้ โอเค Come on man เออ โอ้ เป็นไงแล้วก็ไม่มีอะไรด้วยมีอะไรอ่ะหมดแล้ว หมดแล้วนะ กูจะเอาจากไหนอ่ะ อ๋อ เราต้อง teleport นี่ teleport ไปไหนอ่ะ จริงให้เพื่อนแน่ๆหลงทางแล้วเนี่ย หลงทาง แบบ 100% อ๋อนี่กุญแจ สวัสดี ไม่โอเคเจอแล้วอีกหนึ่งดอก กับอีกหนึ่งดอกที่หายไปมันอยู่ตรงไหน เอ้าตัวนี้ไม่ใช่เหรอเอ้าก็เจอเขามานี่ เอ้า ค่อยๆไป อย่างมี step ไปเลย เอ้า ไอ้เก็บนี่ก่อนก็ได้เก็บนี่ก่อน step by step you know step by step save ด่วน เย็นเจี๊ยบ save ด่วน เอามาโดดหนึ่งค่อยๆไป ยิงมา ริมโดดไปเอ้า เฮ้ยมันริมแล้วนะ เข้ามา เออ ถึงแล้วได้แล้ว save ด่วน โอเค เฮ้ยแล้วง่ายละ save โอเคดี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  ไปเลย สวย เฮ้ยโกมอน เฮ้ยเดี๋ยวก็แข่งตายหรอก กูมอ ฮัลโหลมีอะไรไหม สวัสดีครับ มีอะไรไหม นี่เอานี่มาวางอันนี้วางอันนี้วางให้แน่นอน วาง วางลูกวาง กู โม กูโม โอ้ นอ เกม save เอาละครับสำหรับ Ori part นี้ผมก็ต้องขอพักไว้เท่านี้ก่อนแล้วกันเอาไว้เจอกันใหม่ part หน้าเราจะไปดูกันว่าต่อไปตัวนี้จะมีอะไร เจอกันครับบ๊ายบาย